สวัสดีครับ First of all, on behalf of Toyota Motor Thailand, we would like to express our sincere gratitude for joining Toyota Multi-Pathway Express today. As you know, the automotive industry in Thailand remains in a difficult situation. However, thanks to our full line expectation, the new engine hybrid.
เมื่อเร็วๆนี้ มิสเตอร์โนริยากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนายสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ร่วมกันเปิดตัวรถยนต์โตโยต้ายาริส ATIV HEV ใหม่ สำหรับโตโยต้ายาริส ATIV เริ่มจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคม 2560 จนถึงปัจจุบัน มียอดขายสะสมรวมกว่า
We aim to sell 20,000.
280,000 คัน
ซึ่ง New Yaris ATIV Hybrid คันนี้นะครับ จะมาเป็นรุ่นเริ่มต้นที่จะเติมเต็ม line up ของรถยนต์ในกลุ่มไฮบริดให้กับ Toyota ในประเทศไทย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เข้าถึงได้ในราคาคุ้มค่าสำหรับคนรุ่นใหม่ New Yaris ATIV Hybrid ใหม่นี้นะครับ มีทางเลือกใน 2 รุ่นย่อย ก็คือ Hybrid Premium แล้วก็ Hybrid GR Sport สำหรับรุ่น Hybrid Premium นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร และระบบขับเคลื่อนไฮบริด แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ทำงานควบคู่กันนะครับ จะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 111 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอัตราเร่งในช่วงออกตัว แล้วก็ช่วงการเปลี่ยนระบบส่งกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นเครื่องยนต์ ประหยัดน้ำมันสูงสุดในกลุ่มรถไฮบริดทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็แน่นอนนะครับ เรายังคงสิทธิพิเศษที่คุ้มค่าตลอดอายุการใช้งานเช่นเดียวกับรถยนต์โตโยต้าทุกรุ่น อาทิเช่น บริการสินเชื่อ Connected Auto Loan ประกันภัย BHYD โปรแกรมสะสมคะแนน Toyota Alive X โปรแกรม TCFR Plus ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ตามการเช็คระยะอย่างต่อเนื่อง และในส่วนของสเปคจุดเด่นและจุดที่เพิ่มเติมใหม่นะครับ ประกอบไปด้วยกระจังหน้าด้านบนโครเมียมรมดำ ด้านล่างสีเทาเมทัลลิก ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้ว เบาะหนังสังเคราะห์สีดำเทา หน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว พร้อมรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย Wireless Charger และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ครบครันตามที่เห็นบนหน้าจอนะครับ จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ LKC Lane Keeping Control หรือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ที่จะทำงานควบคู่กับ Adaptive Cruise Control แบบ All Speed กล้องมองรอบคันนะครับ Panoramic View Monitor Airbag 6 ตำแหน่ง และระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับผู้ที่มองหาความโดดเด่นสปอร์ตขับสนุกยิ่งขึ้นนะครับ เรามีรุ่น Hybrid GR Sport คันนี้นะครับ ไว้เป็นทางเลือกสเปคหลักที่เพิ่มขึ้นมีดังนี้นะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ GR ชุดแต่งรอบคัน GRS ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ แล้วก็แน่นอนครับ New Yaris ATIV Hybrid Premium นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นคือเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่นะครับ หน้าจอ 10.1 นิ้ว Toyota Safety Sense แล้วก็ล้ออลลอย 16 นิ้วนะครับ ราคาของเกรดนี้นะครับ อยู่ที่ 729,000 บาทนะครับ และสำหรับผู้ที่ต้องการความสปอร์ตในการขับขี่ที่สนุกสนานเร้าใจมากยิ่งขึ้น ในรุ่น Hybrid GR Sport นะครับ ซึ่งมีสเปคที่เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือชุดแต่ง ใหม่นะครับ พร้อมโลโก้ของ GR นะครับ เบาะและพวงมาลัยสีดำนะครับลำโพง Pioneer นะครับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 77,900 บาทครับ ผมเชื่อว่า ราคาที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นราคาที่ทุกท่านคาดการไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ท่านคาดถูกนะครับ ผมเลยขออนุญาต แนะนำราคาพิเศษนะครับ เพื่อตอบสนองลูกค้าทุกท่านที่เฝ้ารอ ATIV Hybrid คันนี้นะครับ
Toyota Yaris ATIV HEV มีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่น รุ่นพรีเมียมนะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นรุ่นพรีเมียม ซึ่งด้านหน้าของ Yaris ATIV HEV นั้นก็ ดีไซน์ด้านหน้าก็ คล้ายๆกับรุ่นเดิมเลยครับคุณผู้ชม ด้านหน้าเป็นไฟ LED ถัดลงมาเป็นกระจังหน้าใหม่ ปรับปรุงใหม่นิดหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
กระจังหน้าใหม่ที่เห็นอยู่นี้เป็นกระจังหน้าใหม่แบบรมดำนะครับ ด้านบนเป็น เขาเรียกว่าโครเมียมรมดำนะครับ ซึ่งเป็น ข้อแตกต่างระหว่างรุ่นก่อนนู้นกับรุ่นนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นจุดเด่นของการเปลี่ยนแปลงของรถรุ่นนี้นะครับ
ในขณะที่ด้านข้างโดยรวมก็เหมือนเดิม
สำหรับล้ออัลลอยซึ่งเป็นอุปกรณ์ใหม่ของ Yaris ATIV HEV นะครับ มากับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Dunlop Ensafe ขนาดยาง 195 60 16 นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นออปชันที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ
ในขณะที่ดีไซน์ด้านข้างของตัวรถนั้นก็เช่นเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปดูด้านท้ายของ Yaris ATIV HEV กัน
นะครับสำหรับด้านท้ายก็อยู่ใน ทรงเดิมนะครับส่วนที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ มี สัญญาณด้านหลังอยู่ 4 จุดนะครับขนาด ทุกอย่างส่วนมากก็จะเหมือนเดิมเกือบทั้งหมดนะครับ ไฮไลท์หลักของการเปลี่ยนแปลงของรุ่นนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ทุกคนก็จะเหมือนเดิมนะครับโลโก้ที่บอกถึงสัญลักษณ์ของ HEV เขาก็ติดไว้ตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาตกแต่งมาแล้วนะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้ซึ่งมีใน ออปชั่นให้เลือกด้วยรวมเข้าไปกับ ไฟแนนซ์ได้เลยนะครับสามารถผ่อนได้ เพิ่ม ตัวนี้จะเพิ่มค่าผ่อนเพียง200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับชุดนี้เป็นชุดราคาพิเศษช่วงนี้เป็นราคาแนะนำเพียง 15,990 บาทเท่านั้นเองนะครับชุดตกแต่งรอบคันชุดนี้นะครับ
มาดูดีไซน์ภายในของ Yaris ATIV Hybrid HEV นะครับคุณผู้ชมครับ ด้านหน้าก็มีจอ มอนิเตอร์เป็นจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ ในขณะที่มีพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วย
นะครับนอกจากนั้นนะครับถ้าอยู่ในรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สายด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีระบบเบรกมือนะครับ อัตโนมัติด้วยนะครับระบบปรับอากาศ อัตโนมัติในรุ่นท็อปหรือรุ่น GR Sport นะครับ นอกจากนี้ยังมีรุ่นท็อปเนี่ยยังมีระบบ สามารถ ปรับเฉดสีของ Ambient Light ได้ถึง 64 เฉดสีด้วยนะครับ มาดูทางด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังก็ยังในรุ่นพรีเมียมเนี่ยยังมีแอร์แยกมาให้นะครับมีปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็มีช่อง USB อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ฮะ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็เป็นรุ่นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับเบาะหนังสังเคราะห์เนี่ยภายในก็จะเป็น เบาะหนังสังเคราะห์สีดำนะฮะ
สำหรับเครื่องยนต์ของ Yaris ATIV HEV นั้นเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ในขณะที่เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ควบคู่กันเนี่ยก็จะมีแรงม้าถึง 111 แรงม้านะพี่ยงนะ
ครับ
ซึ่ง
นอกจากนี้ไฮไลท์สำคัญนะครับรถรุ่นนี้นะ เจ้า Yaris ATIV HEV เนี่ยยัง ประหยัดถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker ด้วยนะครับ
สำหรับ Yaris ATIV นั้นมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นก็คือรุ่นพรีเมียมในราคา 719,000 บาท แล้วก็ในรุ่น GR Sport ก็อยู่ที่ราคา 769,000 บาท
ในขณะที่รุ่น GRS นั้นก็มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน ดีไซน์กระจังด้านหน้ามาพร้อมโลโก้ GR Sport ใหม่ สวยงามครับ พร้อมล้ออัลลอย two-tone ขนาด 17 นิ้ว กระจกมองข้างสีดำ หลังคาสีดำ พร้อมเสาอากาศวิทยุ shark fin เพื่อความมั่นใจของลูกค้า โตโยต้ารับประกันระบบไฮบริด 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง รับประกันแบตเตอรี่ 10 ปีไม่จำกัดระยะทางอีกด้วย ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโย่งชัยรายงานยานยนต์ ที่ www.autopreviewnews.com และ YouTube Auto Preview ด้วยครับ
และติดตามของผมทางเว็บไซต์ www.inmarketingnews.com และ YouTube inMarketing แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ